สวัสดีครับ ก็ขอสวัสดีกับคุณผู้ชมทุกท่านด้วยนะฮะ ผม DangerousPath Studio หรือ DPS นะฮะ เปิดมายังวะ ก็คือผมได้เล่น Facebook ไปเรื่อยเปื่อยนะครับผม แล้วจู่ๆเนี่ยก็ไปเจอกับไออันนี้นะฮะ ที่เขาแชร์มาฟลุ๊ค กะล่อนงานเข้า เจอแจ้งความผิด พรบควบเหี้ยอะไรก็ไม่รู้อะเลยก็เปิดไปดูนะฮะ ก็เปิดคลิปให้ดูก่อนแล้วกัน ประมาณนี้กันดีกว่า ก็คือมีคนใน Facebook คนหนึ่งนะครับผม ก็คือเขาได้โพสต์ประมาณว่า วันนี้ ห้าโมงเย็นจะไปแจ้งความกับพนักงานสอบสวน สน จุดๆๆว่าไปนะฮะ ให้เอาผิดกับเน็ตไอดอล ฟลุ๊ค กะล่อนในฐานะความผิดพรบควบคุมเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ กรณีเต้นปิกาจูและถือขวดสุราซึ่งเป็นความผิดที่โฆษณาหรือแสดงเครื่องหมายทางการค้าสุรานะครับ ตอนนี้ผมมีทั้งคลิปและภาพนิ่ง ผมไม่ได้ต้องการจะเอาผิดใคร แค่จะทำให้เป็นมาตรฐานของสังคม ก็อันนี้คือเขาได้ไปแจ้งความแล้วนะครับผม เบื้องต้นเจ้าหน้าที่สอบสวนเนี่ยก็รับทราบข้อกล่าวหาแล้วนะฮะ และโอจะกระดกลิ้นทำไม ลิ้นทำไมเนี่ย <laughs> ก็คือเขารับทราบแล้วนะครับผมที่จะเอาผิดกับฟลุ๊ค กะล่อนเน็ตไอดอลชื่อดังนะฮะ แล้วก็ถึงขั้นส่งฟ้องอัยการและศาลเลยนะครับผม ก็คือเนี่ย อ่ะ เนี่ยไปเจออันนี้คือเขาได้ไปแจ้งความเรียบร้อยแล้ว ก็คืออ่านคอมเมนต์นะฮะ ก็คือมีคนคอมเมนต์มีเปล่าวะ <laughs> ก็มีแต่คน เออด่าแต่ฟลุ๊ค กะล่อนนะฮะ เจ้าตัวมาเองเลยด้วย <laughs> นะครับผม ก็มีแฟนคลับติ่งสู้ๆฟุก อ่า ประมาณนี้นะฮะ อ่า อย่างเม้นนี้นะฮะ ก็เขาได้บอกว่าเขาเป็นทีมผู้แจ้งความนะครับผม ก็คืออยากดัดนิสัยฟลุ๊ค กะล่อน ก็ฟลุ๊ค กะล่อนเนี่ยมีเรื่องฉาวไม่เว้นแต่ละวันเลยเนาะ เท่าที่รู้จักมาเนี่ย ก็คือโดนด่าแล้วก็ยังทำคลิปหรือทำอะไรที่ให้เขามาด่าอีก เออ คิดดูดิ <laughs> ก็คือไม่หลับไม่จำอ่ะประมาณนั้นอ่ะ แล้วมันก็ยังมีพวกเม้นอีกประเภทประเภทหนึ่งนะฮะ อ่า อย่างเม้นนี้นะครับผมก็เขาก็ถามว่าประมาณว่า ถ้าสมมุติ เออ เราไลฟ์อยู่ใน Facebook เนี่ย กำลังกินเบียร์หรืออยู่ในผับ แล้วมีรูปขวดเบียร์หรือขวดเหล้าเนี่ย ผิดไหม ผมก็คิดว่าน่าจะผิดนะฮะ เออ ก็คือถ้ามีคนไปแจ้งความนะ อ่ะ เขามาตอบแล้วนี่หว่า ก็คือถามว่า ทำไมคนธรรมดาเนี่ยโพสต์รูปเครื่องดื่มแอลกอฮอล์หรือถ่ายคลิปเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ไม่ผิด อันนี้ผมขอตัดไว้เลยนะฮะว่า ผิดครับ แต่ที่เน็ตไอดอลโดนโดนโดนกันเนี่ย เพราะพวกเขามีอิทธิพลกับสื่อกับโซเชียลมาก คนจะคล้อยตามกับพวกเขามากนะฮะ ซึ่ง อาจจะทำให้คนเนี่ยดื่มเหล้าดื่มแอลกอฮอล์ตามเน็ตไอดอลเปอร์เซ็นต์ก็คือสูงนะฮะ ถ้าคนเราๆเนี่ยเหมือนผมโพสต์ไปสองเดือนไอ้เหี้ยไลค์อยู่สิบกว่าไลค์ยี่สิบกว่าไลค์คือเปอร์เซ็นต์มันจะต่ำไง คนไม่ค่อยรู้ว่าผมโพสต์อ่ะถูกไหม ถามว่าผมผิดไหม คือผมผิด ถ้ามีคนเอาไปแจ้งความ ผิดเหมือนกันฮะ ผิดจริงๆ อ่ะก็มีจำพวกอีกพวกนึงนะฮะที่เห็นต่าง ผมไม่ได้ว่านะครับ คนที่เห็นต่างแต่ ผมว่าตามกฎหมาย กฎหมายก็คือออกมาตั้งนานแล้วนี่ หรือว่าไม่นานแต่พักใหญ่มากๆครับ ที่ออกก็คือมีรูปดาราเนี่ยโพสต์แล้วมีฉลากแอลกอฮอล์อยู่ ดาราคนนั้นเนี่ยรู้สึกว่าจะโดนตักเตือนหรือโดนปรับวะจำไม่ได้เหมือนกันนะฮะ ก็คือ มันมีมานานแล้วอ่ะ เออ ผมจำได้ว่ามันมีมานานแล้ว แล้วเขาก็บอกเนี่ยมาว่า ไร้สาระมากไปปะจะอินอะไรขนาดนั้นวะ ก็ไม่ใช่เจตนาร้ายเนี่ย นี่ก็จับไม่หมดเลยดิ ใช่ครับ ถ้าคนโพสต์รูปแอลกอฮอล์ทุกคนถูกจับหมด ถ้าคนแจ้งความหมดทุกคน ก็คือถูกจับหมดเลย ก็อย่างที่บอกไปข้างต้นว่าเน็ตไอดอลหรือดาราดังๆ คนที่มีชื่อเสียงดังๆนะฮะ โพสต์อะไรนิดหน่อย คนก็คล้อยตามไปละ เชื่อไปละเหมือนขายครีมนี้ ดาราบอก ครีมนี้ดีนะ กับผมบอก เออ ครีมนี้ดีนะ อ่ะ คุณจะเชื่อใครมากกว่ากัน ระหว่างผมกับดารา ซึ่งผมเอามาเปรียบเทียบง่ายๆนะฮะ ซึ่งครีมตัวเนี้ยของที่ดาราพรีเซนเตอร์เนี่ย ก็คือไม่ค่อยดีเท่าไหร่ ถ้าเทียบกับของผม ซึ่งมันดีมาก อ่ะ ประมาณนี้นะฮะ ผมถามหน่อย คุณจะซื้ออันไหนมากกว่ากัน อันที่ผมโปรโมท หรืออันที่ดาราโปรโมท ซึ่งมันแน่นอนครับ เปอร์เซ็นต์จะซื้อของดาราโปรโมทเนี่ย คือสูงมาก บางทีเผลอๆ ของที่ผมโปรโมทเนี่ย อาจจะขายไม่ได้เลยด้วยซ้ำ อ้าว เน็ตหลุดชิบหาย <laughs> อ่ะ ช่างมัน ต่อกันดีกว่า ก็คือคนนี้บอกนะฮะว่า น้องคงอยากดังมากเลยดิ ถึงเกาะฟลุ๊ค กะล่อน อันนี้ผมก็คิดว่ามีส่วนนะฮะ แต่ผมก็ว่ามันไม่เกี่ยวกันเลย เขาอาจจะไปแจ้งความคนอื่นมาก่อนหน้านี้แล้วก็ได้ แต่เขาคนนั้นไม่ดังไง ก็เลยไม่ได้เป็นกระแส เหมือนผมเนี่ย ถามว่าเกาะไหม เกาะนะ เออผมยอมรับรับเลยว่าเกาะ สมน้ำหน้ารู้เท่าไม่ถึงการ กี่เรื่องกี่ครั้งแล้ว จะทำอะไร ควรจะรอบคอบและคิดให้ดีกว่านี้ ใช่ ก็คือฟลุ๊ค กะล่อนเนี่ยทำอะไรคือไม่หลาบจำเลยอะคนด่ายิ่งด่ามันยิ่งยุนะ เอาจริงๆผมก็ไม่ได้ชอบ แต่ก็ไม่ถึงขั้นอคตินะครับ ก็คือฟลุ๊ค กะล่อนเนี่ยทำอะไรไม่เคยหลาบไม่เคยจำเลยนะครับ ก็คือแม่งทำไปเรื่อยอะทำให้เขาด่าเรื่อยๆ เหมือนแม่งโรคจิตชนิดหนึ่งสนุกกับการโดนด่า <laughs> อ่า เมนนี้ดีเลยครับ ไอดอลเขานำเรื่องดีๆมาโชว์ ไม่ใช่ทำตัวเป็นขยะโซเชียล แต่เสือกไปเรียกว่าเน็ตไอดอล โอ้โห แม่งโดนใจนะฮะ อย่างเม้นนี้เนี่ย เขาบอกเลย ผมเห็นด้วยมากๆ เน็ตไอดอลเนี่ย ก็เหมือนเป็นผู้นำโซเชียล เป็นสิ่งที่คนคล้อยตามกันมากนะฮะ ควรจะนำเสนอเรื่องดีๆ ไม่ใช่แว้นสกอย เหมือนฟลุ๊ค กะล่อนเนี่ย ก็คือผมแม่งเกลียดเลยอะเต้นแบบเนี้ย มันดูฮานะ แต่ผมมองอีกมุมนึงคือมันสมเพชอะ ก็คือถ้าคุณเห็นคนรู้จักเต้นประมาณเนี้ย คุณจะมองว่ามันฮาหรือว่ามันสมเพชล่ะ แล้วไอ้เพลงที่เอามารีมิกเนี่ย แม่งโคตรก้อยอะเอาจริงๆอะคือต้นตำรับเนี่ยรู้สึกว่ามัน dubstep หรือเปล่า หรืออะไรสักอย่างเนี่ยฮะ ก็คือต้นตำรับเนี่ยเขาจะเต้นเป็นจังหวะเต้นตามเพลง แต่เฮียเนี่ยเต้นอะไรอะเหมือนเด็กแว้นหน้าบ้านกูเลยอะเออเดี๋ยวคลิปหน้าเรามาพูดเรื่องเด็กแว้นกันดีกว่า คลิปนี้ขอพูดเรื่องแค่นี้ก่อนแล้วกันนะฮะ ผมว่านะไม่ควรไปแจ้งความเลย น่าจะมีการให้ผู้ใหญ่เรียกฟลุกเข้าไปคุยตักเตือน หรือทำการลบคลิปนั้นออกมาขอโทษ อีกอย่างน้องเขาก็เยาวชนเป็นคนที่คนจับตามองแน่นอนว่าต้องทำอะไรเพื่อยอดไลค์เพื่อจะได้มีงานรีวิวสินค้าเข้ามา โดยไม่ได้คำนึงถึงกฎหมาย อ่ะผมว่าอันนี้เนี่ยก็อาจจะใช้ได้นะฮะ แต่สำหรับฟลุ๊ค กะล่อนเนี่ย ผมว่าน่าจะใช้ไม่ได้ ถึงโดนตักเตือนโดนด่าแค่ไหนอ่ะ ก็คือแม่งยังทำคลิปเฉาออกมาได้อีกเรื่อยๆอ่ะ ไม่รู้แม่งเป็นอะไร รู้เท่าไม่ถึงการนี่เบื่อแล้วอ่ะ เอ้าถอนฟ้องแล้วเหรอ อ่าเน็ตหมด ไร้สาระมากไปป่ะ สงสัยว่างมาก ช่วยแจ้งจับทุกคนเลย เพราะแทบทุกคนต้องมีเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ใน Facebook ส่วนตัวเป็นบรรทัดฐาน กฎหมายเฮงซวย อันนี้ผมเข้าข้างตำรวจนะฮะ กฎหมายไม่ได้เฮงซวยเลย ซึ่งเยาวชนตอนนี้เนี่ยผมไปร้านเหล้าหรือไปผับจะเจอเยาวชนเยอะมาก ซึ่งไม่ถึงสิบแปดด้วยซ้ำนะฮะ บางทีเด็กมสองอ่ะ นั่งเต็มร้านเหล้าแล้วอ่ะ เออ ก็คือเหตุผลก็มาจากโซเชียลนี่แหละฮะ กฎหมายไม่ได้เฮงซวยครับ คือผมว่าดีแล้วแหละที่มีกฎหมายเนี่ย แม่ง ถ้าเน็ตไอดอลทุกคนมาโพสต์รูปเหล้า กินเหล้าแดกเหล้า เยาวชนก็คิดดีว่าไอ้เชี่ยแดกเหล้าแล้วเท่ว่ะ กินเหล้าแม่งโคตรเฟี้ยวเลย เชี่ย คนก็ทำตามกันหมดดิ เหมือนมึงเนี่ยถึงสิบแปดหรือยังวะ ดูรูปไม่ได้อีกเน็ตหลุดนะฮะ ก็คือต้องมองตามหลักกฎหมาย ก็คือตามหลักกฎหมายเนี่ยยี่สิบถึงจะกินเหล้าถึงจะซื้อเหล้าได้ใช่ไหม ต้องให้บรรลุนิติภาวะ ก็คือที่เขากำหนดอายุมาแบบนี้เนี่ย เพราะสติสัมปชัญญะ ของเยาวชนกับของผู้ใหญ่เนี่ยต่างกันมาก ประมาณสิบเจ็ด สิบแปดเนี่ยกินเหล้า ไอ้เหี้ยแม่งห้าว อยากไปต่อยตีกับคนอื่น กับคนที่บรรลุนิติภาวะแล้วเนี่ยกินเหล้าเวลาเมา บางทีแม่งคุยกันเสียงดังเฉยๆ เพราะเขามีความคิดแล้วไง ถ้าจะมีเรื่องกันจริงๆก็สงสัยต้องเป็นเรื่องแรงๆนะฮะ คงมองหน้ามองคุยกันแบบนี้ คงไม่ต่อยกันหรอกคนที่บรรลุนิติภาวะแล้ว ใช้ความคิดได้ กินคุมสติตัวเองได้นะครับมีเงินจ่ายนี่แม่งโคตรสำคัญเลยเฮีย <laughs> ผมก็ขอมาพูดแค่นี้แล้วกันอาจจะงงๆหน่อยขอไว้เป็นอุทาหรณ์แล้วกันนะครับผมว่าถ้าเราเป็นจุดสนใจของคนทั้งประเทศเนี่ยทำอะไรก็ควรคิดคำนึงนิดนึงนะครับว่ามันจะมีผลกระทบอะไรกับเราหรือเปล่านะฮะสำหรับวันนี้ก็ขอพอแค่นี้ก่อนครับผมไว้เจอกันคลิปหน้ากูจะมาบ่นแน่เรื่องเด็กแว้นนะฮะ ถ้าคุณผู้ชมชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ด้วยนะฮะเออจริงๆเนี่ยผมก็ไม่ได้อคติฟลุ๊ค กะล่อนนะอาจจะมีบ้างนิดหน่อยก็จริงแต่ผมไม่ได้อะไรอะ ติดตามแม่งติดตามทุกฝีก้าวอคติทุกฝีก้าวไม่ใช่คือผมดูข่าวมามาเนี่ยผมก็ไม่รู้นิสัยฟลุ๊ค กะล่อนจริงๆนะฮะว่าเขานิสัยยังไงแต่ผมแค่พูดตามเนื้อผ้าฮะจริงๆเขาอาจจะเป็นเด็กดีกว่าที่ผมพูดก็ได้ใครอย่าไปรู้นะฮะครับผมก็ขอฝากไว้เป็นบทเรียนสำหรับเพื่อนๆแล้วกันนะฮะจะทำอะไรก็ควรคิดนิดนึงว่ามันจะมีผลภายหลังหรือเปล่าครับผม ไว้เจอกันคลิปหน้าฮะสำหรับวันนี้ก็ สวัสดีครับบ๊ายบาย